เรียบหรูดูดีพรีเมียมต้องคันนี้กับ Honda Accord 2.0 ตัวไฮบริดรถเพิ่งเข้ามาใหม่ประวัติศูนย์ตั้งแต่ 10,000 กิโลแรก ราคา 839,000 บาท ใครกำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้งานบอกเลยคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ 25 กิโลลิตร ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ต่อเดือนเท่านั้น ใครกำลังมองหา Accord ไว้ใช้งานอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ของเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่นะคะมีสต็อกรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลยนะคะ การันตีคุณภาพนะคะ ตัวรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะคะพี่ๆสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองสักคันไว้ใช้งานที่นี่การันตีตัวรถทุกคันคัดเกรด A นะคะรับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะสำหรับคันนี้นะคะตักพาพี่ๆมาพบกับรถสวยนะคะ เข้าใหม่นะคะ เก๋งพรีเมียมของเรานะกับ Honda Accord นะคะ 2.0 ตัวไฮบริดคันนี้รถปี 2019 นะคะ คันนี้ไม่ใช้ไป 100,000 กับอีก 6,000 กิโลเมตรนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 839,000 บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะจัดเต็มนะคะ ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้2เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ พนักงานประจำข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีประวัติเครดิตดี สามารถทำสัญญาอนุมัติ รับรถกลับบ้านภายใน 1 วันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวตั๊กจะพาพี่ๆนะคะ มาดูโครงสร้างแล้วก็ออปชั่นกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมัน 25 กิโลลิตรนะคะ เป็นเครื่อง 2,000 นะ แต่เป็นตัวไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันขนาดนี้พลาดได้ยังไงนะคะ ราคาดีด้วยนะคะป่ะเดี๋ยวตั๊กพาดูตัวด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้ Honda สีโครเมียมนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นสีโครเมียมยาวทั้งเส้นเลย บอกเลยว่าโฉมนี้นะคะโฉมขายดีมากๆนะคะ ขายดีตั้งแต่ป้ายแดงเลย ออกห้างป้ายแดงสำหรับคันนี้นะคะ อยู่ที่1 ล้าน 1,700,000 กว่าบาทนะคะ1,700,000 กว่าบาทเลยนะ มาเป็นมือสองนะคะ ราคาลดลงมานะคะ มากกว่า 50% แล้วนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของเขา ไฟหน้าเป็น Full LED นะคะ Daytime Running Light LED ไฟโคมด้านใน LED นะคะ ไฟเลี้ยว LED ไฟตัดหมอก LED คันนี้ไฟหน้าบอกเลยว่าได้ไฟหน้าสวยมากนะคะ เหลี่ยมสันโคมของตัวรถขึ้นชัดเจน นะคะ ไฟหน้าเป็นออโต้มาให้เรียบร้อย กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจกนะคะ กระจกรอบคันเป็นกระจกเดิม Honda ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมาบอกเลยว่าคันนี้บอดี้สวยนะคะ มือจับประตูด้านข้างนะคะเป็นสีโครเมียม เป็นระบบกุญแจ smart keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้มี Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะคะ เป็นกล้องด้านซ้ายมือนะคะ เวลาพี่ๆเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะคะ หรือกดที่ก้านนะคะ การเปิดไฟเลี้ยวนะ ภาพจะแสดงประมวลผลนะคะ ไปที่หน้าจอตรงกลางนะคะ เป็นภาพมุมอับด้านซ้ายมือนั่นเองนะคะ เหลี่ยมสังคมของตัวรถเห็นนะคะ ขึ้นชัดเจนเนาะ การันตีทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างใดนะคะ มาในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้าง ล้อแม็กตัวนี้นะคะ ปัดเงาสี two-tone นะคะ แม็กขนาด 5 รูนะคะ ยางได้ตรงนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ แม็กขนาดขอบ 18 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ย ขออนุญาตดูปีสักนิดหนึ่ง ตัวยางตัวนี้ปี 2023 มาให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ABS อะไร VSA มีมาให้ครบเลยนะคะ รับประกันนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาตักได้นะคะ 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ 14,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวขอเปิดให้ดูบอดี้ด้านในกัน ในส่วนของด้านในของเขานะคะ ให้ดูเลย เบาะตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะ หนังเดิมจากโรงงาน เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 ใบนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มเลย หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์ดิจิตอล ภายในเรียบหรูดูดีนะคะ โครงสร้างของเขานะคะ หัวน็อตแผงประตูด้านข้างไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะคะให้ดูนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะนี่ ตะเข็บเดิมๆนะคะ สปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ตะเข็บเดิมสปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะ พามาดูในส่วนของแผงประตู แผงประตูตรงนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับกันเลยนะคะ ได้ความเดิมจากโรงงาน กระจกเป็นออโต้นะคะ บานคู่หน้ามาให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ตัวท็อปสุดจะมีซันรูฟมาให้นะคะ แผงประตูด้านข้างบุด้วยหนังนะคะ ตรงนี้นะคะตัดด้วยคิ้วลายไม้เพิ่มความเรียบหรูดูดีนะคะซีลด้านข้างเดิมๆนะคะตะเข็บเดิมๆให้พี่ๆดูกันเลยนะคะนี่ให้ดูนะคะนี่จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะซีลเดิมจะมีความยืดหยุ่นนะคะจะไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปเนาะบล็อกเดิมๆนะคะมียางซับเสียงให้2ชั้นมีไฟส่องสว่างที่เท้าให้ทั้งหมด4ประตูเลยนะรับประกันโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะกระจกเดิมรอบคันไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมา ในส่วนของบอดี้ด้านหลังนะคะมีแอร์ในแถวที่2ช่องเสียบ USB นะคะให้ดูเบาะหนังหนังเขาเป็นหนังนิ่มๆนะคะบอกเลยว่านั่งแล้วสบายนะใครอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะคะบอกเลยว่า Accord นะคะช่วงล่างนิ่มห้องโดยสารเงียบนะคะเป็นรถพรีเมียมนะคะเทียบกับพวกรถยุโรปเลยนะคะโครงสร้างทุกอย่างเดิมจากโรงงาน นะคะโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานให้ดูนะคะสปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะตัวตะเข็บเดิมๆที่ robot ยิงมาจากโรงงานอยู่ครบตัวนี้นะให้ดูเลยเบาะยังแกะไม่หมดเลยนะคะไม่เพียง100,000กับอีก 6,000 กิโลเมตรนะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคานะคะแผงประตูด้านข้าง หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะเดิมๆจากโรงงานนะม่านไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีม่านด้านข้างมาให้ด้วย นะคะมีม่านด้านข้างมาให้ครบเลยนะคะได้คันนี้ไปฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ต่อเดือนเท่านั้นนะ Honda Accord นะ 2.0 ตัวไฮบริดคันนี้นะคะมาในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายของเขานะคะให้มาในรูปแบบของ LED เหมือนกัน กระจกบานหลังไล่ฝ้านะไฟเบรกรถที่3มีมาให้ครบด้านท้ายมีติดโลโก้ไฮบริดมาให้เรียบร้อยกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะคะ ด้านในกว้างขวางมากนะคะมีถาดท้ายรถมาให้ด้วยนะคะช่องตรงกลางสามารถเปิดไปในส่วนของห้องโดยสารด้านในได้เบาะของเขาดึงจากสลักตรงนี้นะคะสามารถปรับเบาะพับเบาะไปฝั่งด้านหน้าได้เลยนะคะพาดูในส่วนของช่องเก็บ คู่มือแม่แรงด้านล่าง ตัวนี้ไม่ได้ให้เป็นยางอะไหล่มาแล้วนะคะให้เป็นตัวชุดปะลมยางฉุกเฉินมานะคะโครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงานนะคะขออนุญาต นี่นะคะด้านล่างแอ่งกระทะนะคะ ไม่มีร่องรอยของน้ำขังนะคะรอยสนิมนะรอยชนรอยเคาะรอยโปะสีใดๆนะคะได้ความเดิมจากโรงงานตะเข็บต่างๆนะคะให้ดูมาเลยไล่เรียงกันมาเลยนะคะนี่ ซีลเดิมตะเข็บเดิมแบบนี้นะคะจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะเดิมจากโรงงานตัวบล็อกไฟนะคะยังมีตีโค้ดตีรหัสอยู่นะคะได้ความเดิมนะคะใครที่กำลังมองหารถมือสองสักคันไว้ใช้งานนะคะที่นี่แนะนำเลยนะคะเพชรยนต์ ตัวโครงสร้างต่างๆนะคะเดิมจากโรงงาน ตะเข็บไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะหรือว่าท้ายประตูแบบนี้นะคะพี่ดูเลย ตะเข็บเดิมแบบนี้นะคะตีบล็อกเดิมนะคะไฟมีโค้ดตีตานะคะตัวชุดสีให้สังเกตเลย กิบล็อกไม่ห่างกันนะคะตัวนี้ถ้ามีการแกะทำสีใหม่นะเป็นทุกแบรนด์เลยนะคะพี่ๆยังไงก็ รอย ตัวที่ยึดนะคะ รอยตัวที่ยึดกับตัวชุดสีเนี่ยมันจะห่างเนาะ body ของเขานะคะ สวยนะคะ สวยทั้งคันนะ บอกเลยว่าเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับสักจุดนะคะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานตะเข็บเดิมๆทุกจุดนะคะ ใครที่กำลังมองหานะ รถเน้นประหยัดน้ำมันนะคะ อยากได้เป็นไซส์พรีเมียมแบบนี้นะคะ Honda Accord เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ ระบบกุญแจ Smart Keyless มีมาให้เรียบร้อย แผงประตูด้านข้างของเขาตรงนี้นะคะประกอบด้วยอะไรบ้างนะ มีปุ่มเซตเบาะนะคะ กระจกออโต้บานคู่หน้า เปิดท้ายได้จากตรงนี้นะคะ โครงสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งหรือฝั่งคนขับ เดิมจากโรงงานมียางซับเสียงมาให้ครบเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ให้ดูนะคะเฉดสีเดียวกันทั้งหมด พี่ๆสังเกตนะนี่ตัวเฉดสีนะคะ ถ้าไม่มีการทำมาสีมันจะไม่ขึ้นเป็นรอย เขาเรียกรอยอะไรนะ สีมันจะไม่ขึ้นเป็นรอย ระนาบเนาะ เป็นรอย เขาเรียกรอยอะไรผิวเปลือกส้มมันจะไม่ขึ้นเป็นรอยผิวเปลือกส้มนะคะ มันจะเป็นลื่นๆแบบนี้นะคะ โครงสร้างต่างๆนะ เบาะปรับได้ 8 ทิศทางนะคะ พวงมาลัย multifunction พร้อมระบบ cruise control มีมาให้ครบนะคะ Paddle Shift ใส่มาให้ Honda Lane Watch นะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้มาให้เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน เผื่อพี่ๆนะคะกำลังมองหานะรถนะคะพรีเมียมสักคันไว้ใช้งาน บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะอ่ะนี่สตาร์ทแล้วนะคะ เสียงเครื่องนิ่งมากนะคะ ไมล์เพียง 106,000 กิโลเมตร เช็คประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะนี่ให้ดูเลย ฉายตัวแบตเตอรี่การชาร์จนะคะ ว่าประตูเปิดตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ มีแจ้งเตือนการเช็คระยะอะไรต่างๆ ใดๆทั้งสิ้นนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังตรงนี้นะคะ ปรับได้ 3 ระดับนะ มีเลนกันเตือนให้ด้วย แอร์ของเขานะคะ แยกอิสระได้ 2 ฝั่งเนาะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ eCVT นะคะ มี Wireless Charger ช่องเสียบ USB มีมาให้ครบ ช่องวางแก้วน้ำนะคะ โหมด Eco Mode โหมด Sport โหมด EV เบรกโฮออโต้ เบรกโฮไฟฟ้านะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ body ด้านในเรียบหรูดูดีนะคะ ตัดด้วยลายไม้ตลอดทั้งเส้นนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กระจกด้านหน้าตรงนี้นะกระจกบานหลังตัดแสงออโต้ให้เรียบร้อยนะ รับประกันโครงสร้างทุกคันนะคะให้ดูมีระบบนำทาง Navigator มาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งที่ครบครัน คุ้มค่าคุ้มราคา คันนี้บอกเลย ประหยัดน้ำมัน 25 กิโลลิตร ตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากัน ในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบนะคะ ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มียางนะคะ มียางรองกันฝากระโปรงมาให้ด้วยนะคะตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะ ตอนนี้ตักสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆดูกันนะคะ เบ้าหัวโช้คนะคะ สีเดียวเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ เราไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะกิ๊บล็อกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะคะ แก้มด้านข้างมาในส่วนของตัวนี้นะคะ ตัวแผ่นพลาสติกนะคะ ปิดคานด้านหน้า นะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ อันนี้คือตอนที่สตาร์ทเครื่องอยู่นะ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จไฟนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ระบบการชาร์จไฟนะคะ ตัวนี้ระบบเครื่องเป็นเบนซินไฟฟ้า เติมน้ำมันได้สูงสุดถึง E20 นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 25 กิโลลิตรนะคะ ปั๊มเบรก ABS อยู่ให้ฝั่งนี้นะคะ ให้ดูตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยบอกเลยว่าคันนี้ได้สภาพนางฟ้านะคะ สีนี้ตักชอบนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ดูไม่เก่าง่ายนะคะ ดูไม่ต้องรักษาอะไรเยอะถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยล้างก็ตามนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาให้ดูเสียงเครื่องยนต์นะคะ นะคะคันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะ ตัวระบบไฮบริดนะ warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะ อันนี้เพิ่งวิ่งไปแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ โดยปกติแล้วจะรับประกัน 10 ปีนะคะ ตัวระบบไฮบริดนะแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นแค่ตัวเซลล์อย่างเดียวแล้วนะคะ สามารถเซลล์อันไหนเสียสามารถเปลี่ยนเป็นเซลล์ได้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งก้อนนะคะ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามโทรหาตักได้นะคะ 0659169359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ต่อเดือนนะคะ กับ Honda Accord นะคะ 2.0 ตัวไฮบริดคันนี้ปี 19 นะคะ 839,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ